มีสถานที่โด่งดังมากมายที่มีห้องบางอย่างอยู่ข้างใน ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามันมีอยู่ และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ สิบ ห้องลับในสถานที่ดัง ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ ภูเขารัชมอร์ ภูเขารัชมอร์เป็นที่จดจำจากการแกะสลักใบหน้าของประธานาธิบดีสหรัฐสี่คน และถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญในแห่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกา แต่คุณทราบไหมครับว่าบริเวณรูปแกะสลักใบหน้าของอับราฮัมลินคอล์นได้มีการสร้างห้องลับเอาไว้ด้วย โดยห้องที่ว่านี้มีชื่อเรียกว่า Hall of Record มีความกว้าง ยี่สิบสี่ เมตร สูง สามสิบ เมตร มันถูกใช้เป็นสถานที่เก็บบันทึกและเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา แต่ถึงอย่างไรก็ตาม การจะเข้าถึงห้องที่ว่านี้ได้เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากลำบาก และมีความอันตรายสูง จึงแทบไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวหรือคนทั่วไปเข้าเยี่ยมชม จนเกือบจะเรียกว่าถูกทิ้งร้างไปนานก็คงไม่ผิดนัก อันดับที่ เก้า Colosseum ในสภาวะปกตินั้นมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยียน Colosseum ประมาณปีละ สี่ ล้านคน มันคือสนามกีฬากลางแจ้งที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ศตวรรษที่ หนึ่ง ในสมัยของจักรพรรดิเวสเปเซียนแห่งจักรวรรดิโรมัน ซึ่งความน่าทึ่งของ Colosseum ที่ว่านี้ก็ไม่ได้มีแค่ส่วนที่เป็นพื้นที่แข่งขันและอัฒจันทร์เท่านั้น เนื่องจากใต้ Colosseum แห่งนี้มีเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินซ่อนอยู่ ซึ่งคาดว่าน่าจะถูกสร้างขึ้นมาในภายหลัง ทางใต้นั้นมีห้องอยู่หลายร้อยห้องที่มักจะเอาไว้คุมขังนักโทษและสัตว์ป่า อันดับที่ แปด หอไอเฟล หอไอเฟลนั้นถูกออกแบบโดยชายที่มีชื่อว่ากุสตาฟไอเฟล โดยภายใต้การออกแบบผลงานชิ้นนี้ เขาได้ใส่อพาร์ตเมนต์ส่วนตัวเข้าไปด้วย ซึ่งอยู่บริเวณส่วนยอดของหอไอเฟล ภายในมี หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น และมี สอง ห้องนอน โดยในช่วงแรกนั้น กล่าวกันว่านายกุสตาฟไอเฟล พยายามเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ และเขาก็หวงอพาร์ตเมนต์ที่ว่านี้มากๆ แต่ทว่าเมื่อข่าวนี้แพร่ออกไป มันก็ทำให้มีผู้คนมากมายที่มาขอเช่าอพาร์ตเมนต์นี้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการขอเช่าแบบชั่วคราว หนึ่งคืนบ้าง สองคืนบ้างว่ากันไป แต่ทว่าทางด้านของนายกุสตาฟไอเฟลก็ได้มีการปฏิเสธข้อเสนอเหล่านี้มาโดยตลอด ซึ่งในสมัยนั้นก็มีแขกเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เคยเข้าไปในสถานที่จริง ซึ่งก็มีโทมัสอัลวาเอดิสันเป็นหนึ่งในนั้นด้วย อันดับที่ เจ็ด พระราชวังบักกิงแฮม พระราชวังบักกิงแฮมคือสถานที่พำนับของพระราชินีอังกฤษที่ภายในนั้นมีการตกแต่งอย่างสวยงาม อีกทั้งยังมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ โดยพระราชวังแห่งนี้ก็มีการเปิดโอกาสให้ผู้คนทั่วไปสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ และภายในห้องรับแขกที่มีชื่อว่า The White Drawing Room ก็มีประตูลับซ่อนอยู่ด้านหลังตู้กระจกขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นประตูที่พาไปสู่ห้องส่วนตัวของพระราชินี โดยมีอยู่บ่อยครั้งที่พระองค์จะปรากฏตัวออกมาพบแขกผ่านทางประตูที่ว่านี้ และแน่นอนว่าแม้ผู้คนจะรู้ว่ามีประตูและทางเข้าดังกล่าว แต่ก็ไม่อนุญาตให้ผู้อื่นเข้าไป และไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปหรือวิดีโอใดๆที่เห็นข้างในด้วยเช่นกัน อันดับที่ หก เทพีเสรีภาพ เมื่อนึกถึงสถานที่สำคัญของสหรัฐอเมริกา หลายคนคงนึกถึงเทพีเสรีภาพ แต่คุณทราบไหมครับว่าภายในคบเพลิงของเทพีเสรีภาพนั้นมีห้องลับซ่อนอยู่ ซึ่งอันที่จริงแล้วในช่วงแรกที่เพิ่งสร้างเทพีเสรีภาพเสร็จ ห้องที่ว่านี้ก็ยังมีการเปิดใช้งานอยู่ แต่ทว่าหลังจากวันที่ สามสิบ มิถุนายนปี หนึ่งเก้าหนึ่งหก ซึ่งเป็นช่วงเวลาของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สายลับของเยอรมนีได้ระเบิดท่าเรือที่เชื่อมระหว่างเกาะแบ็กทอมกับเจอร์ซีย์ซิตี้ อันเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคน และสร้างความเสียหายให้แก่สิ่งก่อสร้างเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็รวมไปถึงห้องที่อยู่ในคบเพลิงของเทพีเสรีภาพด้วย และจากนั้นเป็นต้นมาห้องที่ว่านี้ก็ถูกปิดใช้งานไป จนหลายคนลืมไปแล้วว่ายังมีห้องแห่งนี้อยู่ด้วย อันดับที่ ห้า อนุสาวรีย์ลีโอนาร์โด ดาวินชี อนุสาวรีย์ลีโอนาร์โด ดาวินชี ตั้งอยู่ที่สนามบินฟิอูมิชิโนลีโอนาร์โด ดาวินชี ที่อยู่ในกรุงโรมของประเทศอิตาลี มันคืออนุสาวรีย์สำริดสูง สิบแปด เมตร เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผู้คนต่างก็คิดว่าเป็นแค่อนุสาวรีย์ธรรมดา แต่ทว่าในปี สองพันหก ในระหว่างการบูรณะของทีมช่าง พวกเขาก็ค้นพบว่าบริเวณส่วนกลางค่อนไปทางบนเล็กน้อย มันมีช่องว่างซ่อนอยู่ ซึ่งภายในช่องว่างที่ว่านี้ ภายในมีแผ่นหนังสำหรับจดบันทึกอยู่สองแผ่น ซึ่งมันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ โดยแผ่นแรกจดเป็นภาษาละตินที่บรรยายประวัติศาสตร์ของพื้นที่ละแวกนี้เอาไว้ ในขณะที่อีกแผ่นก็เป็นบันทึกรายชื่อผู้เข้าร่วมพิธีเปิดอนุสาวรีย์ อันดับที่สี่ ดิสนีย์แลนด์ ในสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ที่อยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนีย มีห้องห้องหนึ่งที่นายวอลต์ดิสนีย์เคยสร้างเอาไว้ เพื่อใช้ในการต้อนรับแขกพิเศษโดยเฉพาะ โดยมีชื่อเรียกว่า Exclusive Club สามสิบสาม ที่ภายในนั้นมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย และรวมไปถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย แต่ทว่าเป็นที่น่าเสียดายที่นายวอลต์ดิสนีย์เสียชีวิตไปก่อนที่ห้องจะสร้างเสร็จเป็นเวลาเพียง ห้า เดือนเท่านั้น แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ในเวลาต่อมาห้องแห่งนี้ก็เปิดให้บริการ แต่เป็นเฉพาะแขก วี ไอ พี และสมาชิกเท่านั้น ซึ่งกล่าวกันว่าสมาชิกจะมีค่าแรกเข้าอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐไปจนถึง หนึ่งแสน เหรียญสหรัฐ และยังมีค่าธรรมเนียมรายปีอีก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐถึง สามหมื่น เหรียญสหรัฐอีกด้วย และเท่านั้นยังไม่พอ เนื่องจากต่อให้เป็นสมาชิก แต่การจะเข้ามาใช้บริการห้องแห่งนี้ก็ต้องมีการจองคิวล่วงหน้านานเป็นปีๆ อันดับที่ สาม ตึก Empire State ตึก Empire State นั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญที่เป็นที่นิยมของผู้คนจำนวนมาก ผู้คนมักจะแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมทิวทัศน์ของมหานครนิวยอร์ก ซึ่งจุดชมวิวที่เป็นที่นิยมนั้นก็จะอยู่ที่ชั้น แปดสิบหก และชั้น หนึ่งร้อยสอง แต่ทว่าสิ่งที่เรียกว่าห้องลับนั้นอยู่ในชั้นที่ หนึ่งร้อยสาม ซึ่งถือได้ว่าเป็นชั้นบนสุดของตัวอาคาร และต่อให้ห้องแห่งนี้จะมีพื้นที่ไม่มากนัก และมีเพียงระเบียงเล็กๆกั้นเอาไว้เท่านั้น แต่มันก็ยังเป็นที่ต้องการของผู้คน ซึ่งมีการอนุญาตให้เข้าถึงได้เฉพาะบุคคลสำคัญ และคนที่เป็นแขก วี ไอ พี จริงๆเท่านั้น อย่างเช่นนักร้องดังอย่างเทเลอร์ สวิฟต์ก็มีโอกาสได้ขึ้นไปในปี สองพันสิบสี่ และการถ่ายรูปวิวจากระเบียงแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ อันดับที่สอง น้ำตกไนแองการา ในข้อนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นห้องลับที่เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ มันคือถ้ำลึกลับแห่งหนึ่งที่เชื่อกันว่าอยู่หลังม่านน้ำตกไนแองการา ซึ่งในอดีตชาวเซเนกาที่เคยอาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้ พวกเขามีความเชื่อที่เล่าต่อกันมาว่า มันคือถ้ำที่มีวิญญาณชั่วร้ายถูกกักขังเอาไว้ และจะมีเพียงแค่นักรบตัวจริงเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปในถ้ำแห่งนี้ได้ และมีการห้ามไม่ให้คนทั่วไปเข้าไปอย่างเด็ดขาด ซึ่งชาวเซเนกานั้นจริงจังกับเรื่องนี้มากๆ ถึงขนาดที่ในปี หนึ่งเจ็ดหกสาม ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาถูกรุกรานจากทหารอังกฤษ พวกเขายังเคยเตือนทหารอังกฤษเลยว่าถ้าหากว่ายังอยากมีชีวิตอยู่ก็อย่าเผลอเข้าไปในถ้ำแห่งนี้เด็ดขาด อันดับที่หนึ่ง จัตุรัสทราฟัลการ์ จัตุรัสทราฟัลการ์ตั้งอยู่ที่กรุงลอนดอนของประเทศอังกฤษถูกสร้างขึ้นมาในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ยุทธนาวีที่ทราฟัลการ์ซึ่งถ้าหากมองเผินๆแล้วเราก็จะเห็นได้ถึงสถาปัตยกรรมที่สวยงามแต่ทว่าภายใต้ความสวยงามก็ยังมีสถานีตำรวจที่เล็กมากๆซ่อนอยู่โดยตั้งอยู่ในมุมตะวันออกเฉียงใต้ของจัตุรัสมันคือสถานีตำรวจที่เล็กมากๆซึ่งสามารถจุคนเข้าไปได้เพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นมันถูกสร้างขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าสองหก เพื่อใช้ในการตรวจตราความเรียบร้อยหรือใช้ในการขังโจรผู้ร้ายแบบชั่วคราวและด้วยความที่มันมีขนาดเล็กมากๆจึงแทบจะไม่มีใครสนใจมันเลยซึ่งในปัจจุบันมันก็ไม่ได้ถูกใช้เป็นสถานีตำรวจอีกต่อไป แต่ถูกเอามาใช้เป็นตู้เก็บไม้กวาดและอุปกรณ์ทำความสะอาดของเจ้าหน้าที่แทน